สวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่ ครับวันนี้มา ชม วิธีการปลูกมันเทศนะเพื่อนนะเดี๋ยวนะ ชมวิธีการปลูกมันเทศ แปลงนะเพื่อนนะอยู่ที่หน้าโบสถ์นะเพื่อน นะป้ากับแม่ก็กำลัง เสียบนะเพื่อนนะมันเทศนะ พันอะไรแม่อันนี้พันอะไร ฮะพันอะไร พันไข่นะเพื่อนนะเนี่ย พันไข่แล้วก็มีมันม่วงเลยนะ6 แถว เนี่ย มาไล่นึงนะเทีย นะได้ นั่นเพื่อน
ไม่ต้องกลัว
เนี่ยเพื่อน เนี่ยนะ แล้วก็วางท่อน้ำนะเพื่อนเนี่ย เอาล่วงนะเนี่ย ยอดล่วง นี่นะเพื่อน มีมันม่วงนะมันม่วง6 แถวนะก็นี่เป็นมันไข่นะเนี่ยที่เหลือนะ มันไข่ ก็ยอดมานะเพื่อนเนี่ย ดูไม่ลองนะดูไม่ลองเสียบแป๊บนะ ก็จะทีที่เลยนะเพื่อนนะเนี่ยนะ ทีหน่อย เดี๋ยวได้ดีนะเพื่อนนะหัวดีนะทีไม่ใช่ว่าไม่มีหัวนะมีนะ ลองแล้วนะแปลงนู้นลองแล้ว ลองแล้วนะเพื่อนเนี่ย ก็วางสายน้ำหยดนะเพื่อนวางสายน้ำหยดเนี่ยนะ ใส่วาล์วมีวาล์วอะไรเรียบร้อยนะ นี่นะ พ่อก็กำลัง
มันไม่มีสายน้ำย้อยก็เลยเอาสายน้ำหยดใส่ กำลังวางสายน้ำย้อย
ต่อท่ออยู่นะ ครับนี่นะเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ตรงนี้ที่เคยปลูกถั่วนะตรงนี้นะแล้วก็ลงมันแล้วตอนนี้ นี่นะ พันมันม่วงนะเนี่ยพันมันม่วง6 แถวนะ ยอดมันหมดนะเพื่อนนะยอดมันม่วงมันหมดเลยเอา พันมันไข่ยอดนะ ที่เราปลูกไว้ก็เก็บมาทำพันธุ์ ก็มาปลูกใหม่กินใหม่นะเพื่อนเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยว ติดตามคลิปต่อไปนะ ว่าเราจะวางแผนการทำยังไง แล้วมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับนะ ครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมขอตัวไปจิ้มมันกันนะเพื่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ